สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนี้แล้วก็ RegentHome Car เลยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เนี่ยก็กลับมากับรถหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะพี่น้องคะที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ พี่น้องคะมีทุกยี่ห้อนะคะ มีให้เลือกมากกว่า50คันนะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้นี่คัด1คันค่ะพี่น้องคะคัดมาให้พี่น้องชม1คันก็คือ เป็นตัว Honda Accord นะคะพี่น้องคะเป็น Honda Accord รุ่นท็อปนะคะ เป็นเครื่อง 2000 นะคะ รุ่น EL นะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะเปิดตัวราคาอยู่ที่ 855,000 บาทนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องมาพร้อมไฟแบบ เขาเรียกว่าไฟ LED แบบเส้นนะคะพี่น้องคะแล้วก็มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะพี่น้องคะ สวยงามมากค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อม Honda ของโลโก้นี่ค่ะเป็นโลโก้ประจำของ Honda นะคะพี่น้องคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยอีหลีนะคะ สภาพดีสภาพเดิมนะคะพี่น้องคะตัวนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะพี่น้องคะ ตัวสีขาวมุกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะนี่ก็มาพร้อมโปรโมชั่นหลากหลายนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้เราให้มาเบิ่งรีวิวคันนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องถัดมาจากไฟนะคะก็จะเป็นตัวล้อนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือล้อแม็กจากศูนย์ Honda นะคะเป็นล้อแม็กแบบสี two-tone นะคะสีดำตัดกับสี silver นะคะพี่น้องคะเป็นแม็กแท้แม็กเดิมนะคะพี่น้องคะยางก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ ดอกยางเต็มนะคะพี่น้องคะถัดมานะคะก็จะเป็นตัวของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พี่น้องคะตัวนี้ก็จะคือแบบ สวยงามอะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ถัดมานะคะพี่น้องคะเราจะไปเบิ่งภายในของ Honda Accord กันนะคะว่า ภายในจะเป็นจั่งใดตามนี้มาเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องอันนี้คือเริ่มตั้งแต่แผงประตูด้านข้างของ Honda รุ่นนี้นะคะพี่น้องคะจะสังเกตได้ว่าสภาพดีสภาพเดิมนะคะพี่น้องคะตะเข็บก็คือทุกอย่างก็คือปกตินะคะพี่น้องคะมีองค์ช่องออปชันนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นตัว ควบคุมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ปุ่มเซ็นทรัลล็อคนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะ พี่น้องคะนี่ก็คือแบบ ตอบโจทย์ค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะเฮามาเบิ่งออปชันหรือว่าภายในห้องโดยสารของ Accord คันนี้นะคะพี่น้องคะพี่น้องให้ตากล้องเฮาแพนเบิ่งคอนโซลด้านหน้าเลยค่ะพี่น้องคะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ พี่น้องตกแต่งลาย piano black ทั้งคันนะคะ พี่น้องคะภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนระบบสัมผัสนะคะ พี่น้องคะรองรับได้ถึง เขาเอิ้นว่าวิทยุ FM AM นะคะ หรือว่าบลูทูธก็รองรับนะคะ พี่น้องคะมีตัว iPod นะ มีตัว HDMI ค่ะพี่น้องคะก็คือ เขาเอิ้นว่ารองรับแบบออปชันค่อนข้างครบครันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องเขาพามาเบิ่งสภาพโดยรวมแบบ ด้านหน้าแบบตรงๆนะคะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องเขามาเบิ่งสภาพเบาะของ Accord คันนี้นะคะพี่น้องคะเป็นเบาะหนังนะคะพี่น้องเป็นเบาะหนังแท้วัสดุหนังสังเคราะห์จากศูนย์หรือว่าจากโรงงานเลยนะคะพี่น้องคะสภาพของเบาะโดยรวมนะคะบ่มีแตกลายงาบ่มีชำรุดหรือว่าบ่มีเสียหายบ่มีการย้อมแมวเอาเบาะของคันอื่นมาใส่คันนี้นะคะพี่น้องคะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะพี่น้องมั่นใจได้ 100% เลยค่ะซื้อรถกับ RegentHome Car มื้อนี้นะคะสภาพสมบูรณ์เกือบ 100% นะคะสภาพเทียบเท่าป้ายแดงเกือบ 95% เลยค่ะพี่น้องคะมาในเทราคา 855,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องเดี๋ยวถัดไปนะคะนี่จะพาไปเบิ่งเบาะด้านหลังนะคะว่าจะเป็นสภาพแบบใดนั่งได้สะดวกสบายปานใดนะคะพี่น้องคะเขาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงเบาะด้านหลังกันแล้วนะคะเบาะด้านหลังนี่ก็ถือว่านั่งสะดวกสบายนะคะพี่น้องคะสามารถนั่งได้ประมาณ 2-3 คนนะคะพี่น้องคะก็คือรองรับได้ทุกสรีระเนาะสรีระน้อยสรีระกลางหรือว่าสรีระใหญ่นะคะพี่น้องคะก็สามารถนั่งได้เบิดเลยบ่มีการอึดอัดหรือว่าบ่มีการแบบ นั่งเบียดกันนะคะคือสามารถนั่งได้แบบว่าปกตินะคะพี่น้องคะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะเบาะหนังแท้ทั้งคันนะคะเป็นเบาะหนังวัสดุสังเคราะห์ทั้งคันนะคะพี่น้องคะย้ำอีกทีว่าเป็นเบาะเดิมเบาะแท้นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ตากล้องเขามาเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้องคะว่าด้านหลังเพิ่นมีอิหยังให้แน่ นี่นะคะพี่น้องคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบที่พักแขนหรือว่าจะสามารถใส่แก้วน้ำได้นะคะพี่น้องคะใส่ของกินได้นะคะสามารถวางของได้สะดวกสบายเลยค่ะพี่น้องคะถือว่าตอบโจทย์กับคนที่ซื้อไปขับงานในระยะทางไกลๆนะคะพี่น้องคะและที่สำคัญค่ะคันนี้ก็บ่แตกต่างจากโตโยต้าเลยนะคะพี่น้องคะมีช่องลับนะคะ ช่องลับที่นี่หมายถึงก็คือว่าสามารถล้วงเข้าไปในท้ายสัมภาระได้นะคะพี่น้องคะสามารถหยิบได้เลยค่ะพี่น้องอันนี้คือใช้งานได้จริงใช้งานได้แท้นะคะพี่น้องคะบ่มีการทำขึ้นมาเพื่อว่าหลอกลวงพี่น้องนะคะว่าใช้ได้อีหลีบ่นี่ค่ะพี่น้องคะ ล้วงเข้าไปหยิบของด้านหลังได้เลยค่ะ สะดวกสบายแฮงนะคะพี่น้องคะเหมาะสำหรับที่ว่าผู้ที่เดินทางไกลค่ะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะพี่น้องคะแอร์หลังก็มีนะคะด้านหลังมีแอร์หลังให้พร้อมนะคะอันนี้พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยค่ะว่าสิฮ้อน เพราะว่าเพิ่นมีแอร์หลังให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะพี่น้องคะถือว่าตอบโจทย์ค่อนข้างแบบสมบูรณ์นะคะพี่น้องคะและอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะพี่น้องคะไฮไลท์นี่ก็คือว่า Isofix นะคะพี่น้องคะเป็นจุดยึดเบาะสำหรับเด็กผู้โดยสารที่เป็นเด็กนะคะซึ่งแบบตอบโจทย์กับแบบคนที่มีลูกน้อยลูกยังเล็กหรือว่าลูกยังแบบว่า ดื้อหรือว่าซนนะคะพี่น้องคะเขาก็สามารถแบบ เอาลูกนั่งที่หม่องแบบคาร์ซีทของเด็กนะคะแล้วก็เอาขาเหล็กมาเกี่ยวกับตรงนี้นะคะนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นจุดสัญลักษณ์ของ Isofix นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือตอบโจทย์สำหรับคนที่มีผู้โดยสารเป็นเด็กนะคะพี่น้องคะ มีเกือบทุกจุดเลยนะคะพี่น้องตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ออปชันถือว่าเหนือกว่าราคานะคะพี่น้องคะออปชันเยอะมากๆเลยค่ะเปิดตัวในราคา 855,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ตากล้องถัดไปนะคะให้ตากล้องไปซูมมองแผงเขาเรียกว่าม่านด้านข้างของประตูรถนะคะพี่น้องคะรอบนิดนึงนะคะเดี๋ยวนี้เดินตามไปนะคะ ค่ะพี่น้องแท่ที่สำคัญนะคะ เพิ่นจะมีม่านด้านข้างแบบว่าตะข่ายแบบเกี่ยวให้ทั้ง4ประตูเลยนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ฮ้อนแดดก็บ่ต้องห่วงว่าจะฮ้อนนะคะพี่น้องคะ และที่สำคัญม่านข้างแบบเกี่ยวแบบนี้เพิ่นมาพร้อมม่านหลังไฟฟ้านะแต่ว่าม่านหลังไฟฟ้าเดี๋ยวนี้จะไปเทสให้เบิ่งอีกเที่ยนึงนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านหลังกันก่อนนะคะพี่น้องตามนี้กันไปเลย ค่ะพี่น้องเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของ Accord คันนี้แล้วนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวให้ตากล้องเขามาแพนเบิ่งไฟท้ายด้านหลังนะคะพี่น้องคะเป็นไฟท้ายแบบทิวนะคะซึ่งจะมีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะพี่น้องคะซึ่งจะมีในแค่รุ่น EL เนาะซึ่งรุ่นท็อปเขานี่ก็จะมีพวก HRV ที่นี่รีวิวไปแล้วนะคะพี่น้องคะว่าจะมีไฟท้ายแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าไฟท้ายทิวหรือว่าไฟท้ายแบบ LED แบบเส้นนะคะพี่น้องคะซึ่งจะมีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะสัญลักษณ์โลโก้ก็จะมีพวก i-VTEC เดิมๆจากศูนย์เลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Accord นะคะพี่น้องคะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นโลโก้ของแท้ของจริงนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวนี้สิพาไปเบิ่งภายท้ายห้องโดยสารนะคะพี่น้องคะ โอ้ย พี่น้องคะเรามาเบิ่งด้านหลังกันนะคะถาดรองของด้านหลังนะคะถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพี่น้องคะถาดกว้างถาดใหญ่นะคะสามารถจุของสัมภาระได้หลากหลายนะคะพี่น้องคะบ่ว่าจะขนเป็นพวกของกินของใช้ของทำงานหรือว่าของกลับต่างจังหวัดนะคะพี่น้องคะสามารถบรรทุกได้เลยนะคะพี่น้องถือว่า Accord นี่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับทุกเพศทุกวัยทุกการใช้งานนะคะพี่น้องคะค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเบิ่งถาดรองของแล้วแม่นบ่คะพี่น้องคะเฮาจะมาเบิ่งอุปกรณ์ถอดล้อยางอะไหล่แม่แรงนะคะพี่น้องคะว่า RegentHome Car มีการเตรียมพร้อมให้บ่นะคะพี่น้องคะพี่น้องจะได้เห็นกับตานะคะว่าเฮามีการเตรียมพร้อมให้ลูกค้า ก่อนนำไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะพี่น้องคะตัวนี้จะเป็นล้อยางอะไหล่นะคะพี่น้องคะคือสำรองไว้ให้ลูกค้าแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือถอดล้อแม่แรงนะคะพี่น้องคะถือว่าครบนะคะค่อนข้างครบเลยนะคะทุกอย่างนะคะพี่น้อง คือสภาพพร้อมใช้งานนะคะพี่น้องคะซื้อรถไปเลย ใช้งานได้เลยนะคะพี่น้องคะบ่ต้องไปหาหยังมาใส่อีกนะคะ กว้างนะคะพี่น้องคะกว้างแฮงนะคะ และตรงนี้นะคะ สภาพนี่คือว่าสมบูรณ์นะคะ พี่น้องคะสภาพดีสภาพเดิมนะคะ พี่น้องคะเบิ่งพี่น้องอันนี้ถือว่าไม่แห้งนะคะ อันนี้คือจากเดิมจากศูนย์เลยนะคะ พี่น้อง บ่มีรอยแบบว่าขีดข่วนหรือว่าตะไคร่น้ำหรือว่าเป็นรอยสกปรกนะคะ พี่น้องทุกอย่างก็คือเดิมๆเลย โช้คก็ใช้งานได้ปกตินะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะพี่น้องปล่อยมือก็สามารถใส่ได้นะคะ พี่น้องอยากรู้เป็นบอว่าผู้ใดผู้ใดก็สงสัยนะคะ พี่น้องคะว่า Accord เนี่ยมันจะเปลืองน้ำมันส่ำใดประหยัดน้ำมันได้บอหรือว่าเปลืองพลังงานเปลืองน้ำมันบอเพราะว่ามันเป็นรถค่อนข้างที่เป็นประเภทรถถือว่าเป็นรถเก๋งแบบขนาดใหญ่นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่า Accord คันนี้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นสิรองรับน้ำมันอีหยังแน่รองรับ E20 ได้บอรองรับ E85 ได้บอนะคะ พี่น้องคะแก๊สโซฮอล์91ได้บอเฮาตามไปเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องเฮามาหาคำตอบกันนะคะ พี่น้องคะว่า Accord คันนี้เพิ่นรองรับอีหยังแน่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะสามารถรองรับ เขาเอิ้นว่ารองรับ E20 ถึง E85 เลยนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวนี้สิมาเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ว่ารุ่น E กับรุ่น EL เพิ่นแตกต่างกันหม่องใดนะคะ พี่น้องคะรุ่น E นะคะจะเป็นเขาเอิ้นว่ารองรับประเภทน้ำมัน E85 ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะต่างกันอยู่ที่ความจุนะคะ พี่น้องคะความจุ EL จะได้เยอะกว่านะคะ พี่น้องคะ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นรุ่นท็อปเนาะก็ต้องให้เพิ่นเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งปุ่มประหยัดพลังงานกันนะคะ พี่น้องคะว่า Accord คันนี้เพิ่นสิรองรับหรือว่ามีโหมดปุ่มประหยัดพลังงานบ่เพราะว่าเพิ่นเป็นรถแบบ ขนาดใหญ่ผู้ใดผู้ใดก็คิดว่าเพิ่นอาจจะบ่รองรับแบบว่าประหยัดน้ำมันนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ เรามาหาคำตอบกันนะคะ พี่น้องคะว่าเพิ่นจะมีปุ่มประหยัดพลังงานบ่นะคะ สรุปว่ามีนะคะ พี่น้องคะเป็นปุ่ม ECON รองรับระบบเชื้อเพลิง E20 หรือว่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ พี่น้องคะอันนี้คือมีนะคะ รองรับได้อยู่แล้วนะคะ พี่น้องคะก็ถือว่าเป็นประหยัดน้ำมันไปเลยเนาะ ค่ะพี่น้องเราจะมีไฮไลท์หนึ่งนะคะ พี่น้องคะที่นี่เคยบอกไปว่าออปชันเพิ่นเยอะเนาะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เกือบทุกจุดนะคะ พี่น้องคะและนี่ก็คือเขาเอิ้นว่า ปุ่มปรับเบาะข้างคนขับนะคะ พี่น้องคะสามารถเลื่อนได้นะคะ เอนไปข้างหน้านะคะ พี่น้องคะเอนมาข้างหลังนะคะ พี่น้องคะ ได้เลยนะคะ ผู้ใดอยากนอนก็สามารถปรับเอนนอนได้นะคะ เป็นคนแบบ คนข้างคนขับอะค่ะพี่น้องคะถือว่าสะดวกสบายเนาะสไลด์ไปข้างหน้าก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ปรับไปกระทัดรัดกับสรีระของเจ้าของนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะสไลด์มาด้านหลังได้ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างที่จะพาไปเบิ่งไฮไลท์ของ Accord คันนี้นะคะ พี่น้องคะเพิ่นสิมีเขาเอิ้นว่าม่านหลังไฟฟ้าเนาะ นี่ค่ะพี่น้องคะใส่งานได้จริงใส่งานได้ปกตินะคะพี่น้องคะอันนี้ใส่งานได้แท้เลยเนาะก็จะมีม่านข้างแบบเกี่ยว แล้วก็จะมีแบบม่านหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคะ พี่น้องคะถือว่าสะดวกสบายนะคะ เป็นแบบรถที่แบบออปชั่นเหนือกว่าราคานะคะพี่น้องคะป้ายแดงแค่ป้ายแดงราคาประมาณ1.2 ล้านหรือ1.3 ล้านนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้ RegentHome Car ขายอยู่ที่ 855,000 บาทนะคะพี่น้องคะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่น้องคะสามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ เดี๋ยวตามนี่ไปเบิ้งนะคะ ถัดไปนี่จะพาไปเบิ้งของเครื่องของ Accord คันนี้เนาะตามไปเบิ้งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้อง กลับมาอยู่กับนี่นะคะ ตรงด้านหน้าของเครื่องของ Accord คันนี้นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวให้ตากล้องเขามาแพนเบิ้งนะคะ พี่น้องคะเป็นเครื่องยนต์ Honda เดิมแท้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะ พี่น้องคะทรงพลังมากๆเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องถือว่า 2,000 นะคะ พี่น้องคะเป็นรุ่น EL นะ เป็นตัวท็อปนะคะ พี่น้องคะ เครื่องยนต์ก็ค่อนข้างฉีดแบบขนาดใหญ่นะคะ พี่น้องคะ เครื่องยนต์ก็คือสะอาดมากๆเลยค่ะ สภาพโดยรวมนะคะให้ตากล้องเขาแพนเบิ่งสภาพโดยรวมนะคะ ของเครื่อง RegentHome Car ล้างเองกับมือนะคะ อย่างที่นี่เคยบอกไปในทุกๆคลิปนะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ พี่น้องคะเปลี่ยนให้ทุกอย่างนะคะ คือสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่น้องคะซื้อมือนี้ขับได้มือนี้เลยนะคะ พี่น้อง ตรงหัวน็อตทุกจุดนะคะ พี่น้องคะหัวน็อตทุกจุดถือว่าสำคัญมากกับการซื้อรถมือสองนะ หัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะ พี่น้องคะเป็นหัวน็อตเดิมๆจากศูนย์โรงงาน Honda เลยค่ะ พี่น้อง ตัวนี้นะคะ Accord จะเป็นแบบรุ่นท็อปถือว่าดีไซน์ดีมากๆเลยค่ะ พี่น้องคะพี่น้องสังเกตตรงโช้คด้านนี้บ่คะพี่น้องคะปกตินะคะ ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นแบบว่าที่ค้ำนะคะ แบบว่าต้องจับมาค้ำเองนะคะ แต่ว่า Accord คันนี้บอนะคะ พี่น้องคะเป็นโช้คแบบอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะพี่น้อง โช้คอัตโนมัติถือว่าสะดวกสบายนะคะบ่ต้องคอยกังวลว่าเฮาค้ำเครื่องยนต์ไว้ค้ำฝากระโปรงไว้มันสิพังลงมาบ่มันสิหักลงมาทับมือเฮาบ่นะคะพี่น้องคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกออปชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาให้ กับพี่น้องนะคะ ค่ะพี่น้องเบิ้งถัดไปเบิ้งสภาพโดยรวมด้านบนนะคะ นี่คือล้อนฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ พี่น้องคะทุกจุดก็คือเดิมๆเลย สติกเกอร์ตั้งแต่อยู่โรงงานก็ยังอยู่นะคะ พี่น้องคะแต่ให้ตากล้องเขาเบิ่งสภาพโดยรวม สีแท้สีเดิมนะคะบ่มีหนาบ่มีแบบว่าเฮ็ดสีรอบคันนะคะบ่มีนะคะ พี่น้องคะ ค่ะพี่น้องแล้วก็ตรงไฮไลท์ตรงนึงก็คือสติกเกอร์มาตรฐานมอกจากโรงงานนะคะ อันนี้คือจุดเด่นจุดขายของรถมือสองนะคะ พี่น้องคะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นรถเดิมแท้นะคะ เพราะว่าสติกเกอร์มอกยังอยู่จากโรงงานนะคะ อันนี้มั่นใจได้100%นะคะ Accord คันนี้เปิดตัวราคาที่ 855,000 บาทนะคะพี่น้องคะผู้ใดสนใจผู้ใดอยากได้ข้อมูลนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทุกช่องทางของ RegentHome Car นะคะ พี่น้องคะเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้พวกเขาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องก่อนที่จากกันเนาะนี่ขอฝากโปรโมชั่นนะคะพี่น้องคะโปรโมชั่นประจำเดือนของ RegentHome Car ก็ยังเป็นจอง 3,000 รับส่วนลด 30,000 บาทนะคะพี่น้องคะ พี่น้อง รับไปเลยค่ะ 30,000 บาทนะคะพี่น้องคะเพียงแค่พี่น้องจอง 3,000 มาเท่านั้นเนาะพี่น้องบ่สะดวกเข้ามาเบิ่งรถบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องคะเฮามีบริการเอารถไปให้เบิ่งนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฮอดเฮือนหรือว่าฮอดบ้านเลยค่ะพี่น้องคะผู้ใดจองออนไลน์มาก็จะได้รับโปรโมชั่นเพิ่มนะคะพี่น้องคะเป็นบัตรเติมน้ำมัน 1,000 บาทนะคะพี่น้องคะรับไปเลยนะคะพี่น้อง และผู้ใดอยากรู้ว่าเฮามีรถคันใดแน่มีรุ่นหยังแน่สอบถามข้อมูลได้นะคะพี่น้องคะทุกช่องทางเลยเนาะเดี๋ยวนี้จะให้ทีมงานเฮาขึ้น pop-up ไว้ด้านล่างนะคะพี่น้องคะและก่อนจากกันมื้อนี้นะคะนี่ขอฝาก Honda Accord 2.0 EL รุ่น ท็อปนะคะพี่น้องคะเป็นปี 2017 นะคะ เปิดตัวราคาอยู่ที่ 855,000 บาทนะคะพี่น้องคะ นี่ก็ขอฝากไว้นำนะคะพี่น้องผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากชมนะคะ สามารถ สอบถามเขาเข้ามาได้นะคะ และมื้อนี้นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง บ๊ายบาย